น่าจะประมาณ สี่ห้าสมัยนะคะไม่น่าจะเกินนี้ วันนั้นก็มาร้องฟรีค่ะ เพราะว่ามาเดินเที่ยวงานนะคะคุณนิวบอกสักเพลงไหม ก็บอกดีค่ะคุณนิวสักเพลงอยากร้องเพลงมากเลย พอขึ้นไปเท่านั้นแหละค่ะห้าเพลง ตายแล้วแล้วไม่ได้ค่าตัวด้วยนะหนูอะ ก็ไม่เป็นไรหนูได้พัดลมกลับบ้านนะคะเพราะว่าหนูไปสอยดาวมากับย่านะคะดวงดีได้พัดลมรอดไปเพราะคุณนิวไม่มีค่าตัวให้หนู แซวเล่นนะคะแซวเล่นวันนั้นอยากมาร้องเพลงจริงๆนะคะจนวันนี้ค่ะพ่อแม่จ๋า เวลาผ่านไป หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ วันนี้หนู นักร้องบ้านนอกนะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดของหนูนะคะที่หนูภูมิใจมากหนูไปออกงานนะคะออกงานตามจังหวัด ทุกคืนเลยไปหลายจังหวัดเลยนะคะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วเลยไปเจอแฟนเพลงมาทุกๆคืนเลย รู้สึกภูมิใจทุกครั้งนะคะที่ได้บอกเขาว่า หนู ต้นข้าวสุปรียา มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นเด็กบ้านนอกพูดเน่อๆรถตกกะลูกอะไรเงี้ยค่ะก็แจกแจงเข้ามาเขาก็งงนะคะ ไปพูดกับคนกรุงเทพมานะคะเขาก็งงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเสียงปรบมือให้คนเมืองกาญหน่อยจ้า หนูว่าเราเจอกันไม่บ่อยแต่ทุกๆครั้งที่เราเจอกันก็ยังมีความอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะเยอะแยะหมดเลยแฟนเพลงใครคะเนี่ย ไม่ได้ยินเลยแฟนเพลงป้าแจง ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะคะที่ประสานงานมีส่วนเกี่ยวข้องให้ต้นข้าวสุปรียาได้มาขับร้องบทเพลงในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะขอบพระคุณแม่ครัว มากๆที่ดูแลทีมงานหนูตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึงมื้อเย็นเลย ขอเสียงปรบมือให้แม่ครัวหน่อยจ้า อร่อยไหมพี่พี่อาจารย์คะ กับข้าวหมดยัง แล้วเหลือให้หนูบ้างไหม ไหนแม่ครัวอยู่ไหนจ๊ะอยู่ตรงไหนทางนู้น ไหนแม่ครัวกับข้าวหมดยังจ๊ะ ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดอะ กับข้าวหมดยังจ๊ะ ยังถ้าหมดแล้วทำใหม่ได้ไหมคะ หนูอยากจะกินเอ่อ แกงไก่หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะกินไข่เจียวใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ครัวทำเป็นไหมคะอ๋อทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้ ทำได้ อ๋อแต่ว่าสูตรมันต้องเป๊ะๆเลยนะคะ ต้องโทรไปถามย่านีก่อน ว่าสูตรเนี่ยมันใส่น้ำตาลประมาณช้อนครึ่งนะคะแล้วก็อีกประมาณสามเม็ดนะคะน้ำตาล